โอเคครับก็กราบงามๆเลยครับสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมพบกับผม MAXGAMING นะฮะ วันนี้คุณอยู่กับผมในเกม CITY MANIA ครับผม Mania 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 ก็ได้อะ Mania ก็ได้ นะฮะอุ้ย แม่งโกรธสั่นเลยโอ้โห กำลังคิดออกอ๋อคิดออกแล้วอ๋อต้องสร้างอย่างนี้นะ โอเคเข้าใจแล้วไงต่อ ทำอะไรกันเนี่ยฮะฮะอุ้ย เฮ้ย โหเป็นไปไม่ได้โอ้โห โดนขโมย map ทิ้งโดนขโมย map ไปเลยครับผม <laughs> แล้วเราก็เจอพื้นที่ใหม่ในการสร้างบ้านครับผม โอเคก็ตอนนี้ก็กำลัง downloading อยู่นะครับผม เราเล่นสดดาวน์โหลดสดเลยครับวันนี้ ก็เตรียมตัวที่จะ ลง channel นะครับผม เป็นเกมใหม่นะฮะเรา ลงแน่นอนครับผม น่าจะลงสักวันเนี้ยเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ผม cast พอดีนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะลง โอเค โหลดก่อนนะฮะเรา ถุยพูดไม่ชัดเลยรอสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเรารอดาวน์โหลดกันก่อนนะฮะระหว่างนี้ก็ขอตอบแฟนๆที่ถามกันมาเกี่ยวกับเกมกันเยอะแยะเลยดีกว่านะครับก็ อย่างที่หลายคนถามกันมานะครับว่าเกม GangStar New Orleans เนี่ย มันจะเล่นได้ตอนไหน อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะครับฮิตติดอันดับหนึ่งเลยครับผม GangStar New Orleans จะเล่นได้ตอนไหน ก็ทางทีมงาน GameLoft เนี่ยได้บอกไว้ว่าทาง GangStar New Orleans เนี่ยเราจะปรับ ให้กินสเปคน้อยลงแล้วก็สามารถให้เครื่องที่ไม่ใช่เครื่องรุ่นท็อปอะครับไม่ใช่เครื่องที่แบบต้องสเปคโหดๆจริงๆอะเล่นได้ซึ่งมันไม่เกิน 2-3 เดือนนี้หรอกผมมั่นใจนะครับผมมั่นใจในทีมงานของเขาเพราะว่าทีมงานเขาเนี่ยทำงานแบบ ทำงานหนักมากนะฮะก็วันนี้ก็ได้ลงเกมใหม่มาเขาก็ได้ลงเกมใหม่มาชื่อเกม CITY MANIA นะฮะให้ทุกคนได้โหลดเล่นกันนะครับผมใครอยากเล่นนะสามารถหาโหลดได้ที่ Play Store นะครับแล้วก็ App Store นะครับผมตอนนี้ลงแล้วครับผมก็เพิ่งโหลดมาเนี่ยกำลัง cast อยู่พอดีเลยโอเค City Loading แล้วมา สำหรับใครที่ถามเกี่ยวกับเข้ามานะครับเกี่ยวกับเรื่อง Android นะฮะว่า Android เท่าไหร่ถึงจะเล่นได้นะฮะอันนี้ผมขอไม่ตอบดีกว่าเพราะผมไม่รู้ว่า Android เท่าไหร่เล่นถึงจะเล่นได้นะฮะแต่ว่าตอนนี้ต้องรอให้เขาอัปเดตก่อนนะครับเนื่องจากสเปคที่มันไม่ใช่รุ่นท็อปๆเนี่ยยังเล่นไม่ได้รอให้เขาแก้ไขพัฒนาก่อนนะครับผมโอเคมาเรามาเป็น male กันดีกว่า female กับ male มันต่างกันเยี่ยงไร ตอนนี้เรากำลัง City Loading นะฮะOh look my friend come to check out the city โอเค ทีนี้ผมไม่ได้ปรับเป็นภาษาไทยไงเดี๋ยว รอสอนเล่นจบเดี๋ยวให้ปรับเป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับผมโอเคอะไรเนี่ย Let's give him and see what he think ให้เรากดไปหาเอาคิดอะไรออก ว้าว this place is beautiful เขาบอกว่าที่เนี่ยมันสวยมาก ให้กดที่มือเหรอ อ๋อ ได้ไม้ โอ้ take this construction to help เขาให้เอาไม้พวกเนี้ยไปสร้างบ้านนะครับผม โอเค กดที่ถนนแล้วไงต่อ กดแล้ว paste อ๋อ ให้เขาไปวางแล้วก็ลากใช่ไหมอ๋อ โอเค กดเลย อันนี้คืออะไรให้กดเข้าไป แล้วก็เอา อ๋อ มันเป็นเหมือนของไปอัปเกรดเพื่อสร้างบ้านขึ้นมานะครับผม ฟึบ เพชรเวยอย่างเท่ ได้บ้านขึ้นมาแล้วครับผม แล้วก็มีสมาชิกด้วยนะฮะ มีอยู่100คนแล้วครับผม โอเค ก็มาดูอะไรดีกว่าว่าเขาให้ทำอะไรต่อ อะไรอะ construction site โอเค ให้วางแถบนี้เหรอ กด build ไปเลย โอเค ขาดไม้เหรอ ให้กดออกแล้วก็ให้ทำอะไร Factory ทำอะไรได้ Factory คือโรงงาน ไว้สร้างอะไรอะ Factory ได้มาละ1,000กดเข้าไป อ๋อ เป็นโรงงานสร้างไม้ ในเมื่อให้เยอะๆ ต้องเอาเยอะๆเว้ย เอาให้คุ้ม เอาให้คุ้ม อ๋อ ไม่ได้ ไม่ได้เว้ย อัพได้2อันนะครับ ก็อัพ เราต้องอัปเกรดนะครับ ที่มันขึ้นเครื่องหมายถูกนี่สามารถอัปเกรดได้แล้ว ก็เหมือนกับว่ามีอุปกรณ์พอนะครับ เกมนี้จะคล้ายๆกับ SimCity นะฮะ แต่ว่าภาพนี้ค่อนข้างแบบโอเคกว่า ดูแบบสนุก ดูว่ามันแบบแฟนซีสวยกว่านะครับผม สำหรับใครที่อยากเล่นก็สามารถหาโหลดเล่นได้นะครับผม เดี๋ยวลิงก์ผมไปทิ้งไว้ใน description นะครับผม สำหรับ Android นะครับผม ส่วน iOS นะครับ พิมพ์คำว่า CITY MANIA เข้าไปก็จะเจอทันทีนะครับผม โอเค อัพแม่ง2บ้านเลยเนี่ยแหละ ไป จัดไป let's go สมาชิกก็เพิ่มขึ้นเป็น 135 คนนะ โอเค configuration คุณทำสำเร็จแล้ว level up แล้วครับผม แล้วก็มีคนงานเข้ามาใหม่เพียบเลย แล้วไงต่อ โอ้ย ไฟไหม้ ชิบหายแล้ว อ๋อ ให้กดอะไรอีก อันนี้ทำอะไร ให้กดสร้างเหรอ สร้างแล้วไงต่อ กดสร้างเลยไหมอ๋อ ครอบคลุม2เมืองนะครับ ไฟมันจะเลิกไหม้ทันที อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร Hire the Fireman อ๋อ น่าจะเป็นเหมือนกับคนช่วยชีวิตนะฮะ ไว้ช่วยชีวิตคนในละแวกนี้นะครับผม อันนี้คืออะไร Business คืออะไร Hardware Store เพื่อสร้าง Hardware Store แสดงว่าใน Hardware Store มันต้องมีอะไรแน่นอน อ๋อ มันมีไม้อัดรูป ไม้แปรรูปสำเร็จเลย ให้กดฟรีเลย โอเค อ๋อ ให้อัปเกรดบ้านได้แล้ว ใช่ไหม อัดแปรรูป อัปเกรดบ้าน อัปเดตเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับผม ก็เป็นบ้านที่ค่อนข้างสวยงามนะ มีสมาชิกเพิ่มขึ้น ตอนนี้มี 283 คนแล้วครับผม อะไรเนี่ย construction site โอเค สร้างบ้านเพิ่มใช่ไหม จัดไป ให้สร้างเพิ่มอีก ให้สร้างเพิ่มอีกหลัง กูว่าแล้วนั่นไง Get to upgrade โอเค ให้เอาให้ เขาบอกให้หาไม้นะฮะ เราก็จะไปหาไม้มานะ เป็นเหมือนกับคล้ายๆเกมเก่าๆนะ แต่เป็นเกมเหมือนเกมมาสร้างใหม่พัฒนาใหม่ครับ จากเกมพวก Little Big City อะไรเงี้ย ภาค 2 แล้วก็มา modify เกมใหม่ให้กลายเป็น CITY MANIA นะ ซึ่งภาพเกมค่อนข้างแฟนซี สวยสุดๆครับผม ผมกล้าเอาหัวไปประกันเลยครับ อ๋อ มันทำสองอันพร้อมกันได้ อีกอันหนึ่งไม่ได้วะ ต้องปลดล็อกด้วย โอเค อ๋อ กดฟรีได้เลยใช่ไหม เดี๋ยวไออีกอันหนึ่งนะ กดฟรีไปเลย let's go สามอันแล้ว โอเค จัดไป ชุดใหญ่ไฟกระพริบ โอเค เรียบร้อย อัพทีสามหลังแม่งเลย ได้วะ อ้าว configuration เวล2แล้วครับผม เปลี่ยนไปเวล3แล้ว ก็ได้พวกอิเล็กทรอนิกส์มาใหม่นะฮะ ก็ล่าสุดไม่มีไฟฟ้าครับผม ต้องซื้อโรงงานผลิตไฟฟ้านะฮะ เพื่อที่จะให้ทุกบ้านเนี่ยได้มีไฟฟ้าใช้กัน บ้านใครไม่มีไฟฟ้าใช้บ้างครับ ก็ทุกบ้านต้องมีไฟฟ้าใช้นะครับผม ถ้าไม่มีไฟฟ้าใช้ไฟจะดับนะฮะ ไม่สามารถเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กได้นะฮะ คนไทยทุกคนนะขาดโซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ได้นะครับผม โอเค อะไรเนี่ย Tap to close get 1 create ได้อะไรขึ้นมา Tap to open ได้แล้ววะเครื่องตัดหญ้า ได้คนงานเพิ่มเหรอ แล้วไงต่อ again อีกครั้งหนึ่งปุ๊บ Tap to open เลย ได้ของใหม่มาเว้ย ฟึบปลดล็อกแล้ว เป็นอะไรอันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน ที่รู้ได้เลื่อยมา อันนี้คืออะไร คนงานเหรอ forest น่าจะเป็นเกี่ยวกับป่านะครับผม ให้ทำอะไร กดแล้วไว้ไหน อ๋อ ไว้ตรงนี้ ปลดล็อกแล้ว ยังไงต่อ ตั้งชื่อเมืองได้แล้วครับผม ชื่อเมืองเราก็ต้องเรียบๆง่ายๆครับผม MAXGAMING ธรรมดาเลยครับ ใส่จุดเข้าไปด้วย เรียบร้อย เรียบร้อย นี่คืออะไร Government ให้สร้างปึ๊บเพื่ออะไรวะ อ๋อ เป็นที่เก็บเงิน เหมือนกับว่ามันจะให้เงินเราตลอดนะครับผม ทุกวันทุกวันที่เข้ามา มันจะมีเวลาบอกนะ ถ้าผมจำไม่ผิด นี่คือมันให้เราสร้างต่อนะสร้างแล้วเรื่องแล้ว แล้วก็สามารถเข้าไปรับว่าอ๋อ มันเป็น quest มันเป็น quest โอเค Diary login แล้วครับผม โบนัสนะครับ วันแรกก็ได้แค่พัน วันแรกก็ได้ตั้ง1,500แล้วครับผม แค่1,500ไม่ได้ต้อง1,500แล้วครับผม อันนี้ก็ต้องใช้ปูนเนาะ แป๊บหนึ่งนะ นี่1 นาที 30นี่ใช้ไม้แปรรูป ไม้แปรรูปใช้อะไรวะ ฮะ โอเคก็เสร็จแล้วนะ แนวเกมนี้ผมให้คะแนน10เต็ม10เลยครับผม เนื่องจากมันลื่นมากและภาพมันแฟนซีมากครับผมซึ่งเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะ เล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับผม ก็ใครที่อยากโหลดเล่นนะสามารถโหลดเล่นได้ที่ Play Store นะครับผมตอนนี้เปิดวางให้ดาวน์โหลดกันแล้วครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเรารอของก่อน ตอนนี้ได้3หลังเองอ๋อมันยังขาดอีกอันนึงนี่หว่า เราต้องผลิตไอ้นี่อีกอันนึง จะปลดล็อกได้มันต้องมีอ๋อ โอเค เคเบย ที่เหลือก็รออย่างเดียว ไม้เสร็จแล้ว ที่เหลือก็ต้องทำไม้อัดรูมาโอเค ถามว่าเกมนี้มีภาษาไทยไหมโอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ดูเลย ภาษาไทยต้องมีดิ นี่ภาษาไทยมาแล้ว มาแล้วครับผมมาแล้วครับผม ภาษาไทยมาแล้ว อันนี้คืออะไรเนี่ยรายชื่อเพื่อนไว้ติดต่ออันนี้คืออะไรอันนี้คือ quest ใช่ไหม อัปเกรดบ้าน5หลัง แล้วก็ พลเมืองฟื้นฟู นะครับผม เปิดกล่องประเภทใดก็ได้3กล่อง ลองไปดูกล่องสิกล่องฟรี ต้องดูวิดีโอใช่ไหมโอเคงั้นค่อยเปิดวันหลังแล้วกัน เสร็จแล้ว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  อัปเกรดบ้านเลยครับผม ฟืบ ประชากรก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผมตามจำนวนที่เราอัปเกรดไป อะไรมีมืดแล้วครับผมเราก็ต้องดูจำนวนนี้ด้วยนะฮะความจุเมืองนะความจุที่สูงสุดด้วยนะครับผมถ้ารูปยิ้มเนี่ยมันหายขึ้นจาก 100% เมื่อไหร่ก็ เตรียมตัวที่จะเปลี่ยนได้เลยนะฮะ โอเค มันไม่สามารถที่จะสร้างเมืองได้อีกแล้วเหรอ อ๋อ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเหมือนลืมอะไรเลย ฟึบ อ้าว ต้องใช้เหมือนกันเหรอนี่ ตอนนี้เราเหลืออันนี้แล้ว เห็นนี้เมืองก็จะสามารถขึ้นมาให้อัปเกรดเรื่อยๆจนมันตันนะครับผมแล้วเราก็สามารถที่จะซื้อบ้านเพิ่มได้นะฮะเมื่อต้องการนะครับผม โอเคไม้อัดรูปไม้อัดรูปไม้อัดรูปกำลังทำอยู่ครับผม ไม้อัดรูปกำลังทำอยู่ อันนี้คือไม้อัดรูปอีกอันหนึ่งเหรอวะ ทำไปอันเดียวเองอีกอันนึงก็ใช้ไม้2อันโอเค โอเค พร้อมแล้ว ตอนนี้เราจะอัปเกรดบ้านนี้3หลังนี้นะครับผม ส่วน quest นี่เราก็รอไปก่อน มีบ้าน8หลังในเมืองของคุณ อันนี้คืออะไร นี่คือกล่อง อันนี้คืออะไรดาว เก็บดาว เพื่อปลดล็อกสิ่งก่อสร้างขั้นสูง โอเค อันนี้คืออะไร อันนี้คือผมยังไม่เข้าใจระบบเนี่ย มันคืออะไร มันมีไว้ทำอะไรอ่ะ คนงานว่าง อ๋อ แสดงว่าคนงานว่างเท่านั้น อะไรเนี่ย ดีซี่ทุกคนมีงานทำแล้ว อ๋อ ถ้าเกิดใครว่างก็สามารถเอาตัวพวกเนี้ยเข้าไปอยู่ในงานได้ โอเค ของเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว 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 เหลือไม้อัดรูปนะครับผม ตอนนี้รอไม้อัดรูปก่อน อัปเกรดบ้านไปก่อน อัปเกรดบ้านรอ อัปเกรดบ้านรอ กดเข้าไปอีก อัดเข้าไป อัดเข้าไป เวล3นะครับผม ได้สิ่งก่อสร้างใหม่ก็คือสวนนกพิราบ สวนสระในน้ำในสวนสระน้ำใสนะครับ แล้วก็ สวนอนุสาวรีย์หินนะครับผม แล้วก็โรงไฟฟ้าเหล็ก โรงไฟฟ้าเล็กนะ พูดผิดทุกทีเลย อัพหลังไหนก่อนดี หลังนี้ก่อนดีกว่า โอเค ไงต่อ ขันไม้อีกอันหนึ่งเหรอ โอเค โอ้ quest เสร็จแล้ว อัปเกรดบ้าน ก็ได้กล่องมาแล้ว1กล่องนะครับ เราก็จะเปิดกันเลยดีกว่า ฟึบ ได้อะไรเอ่ย ครีม เอามาทำอะไร โอเค ลงไปเหมือนเดิม ดีแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ โอเค เมืองก็ ภาพนี้ผมต้องบอกเลยว่าแฟนซีสุดๆนะครับ ค่อนข้างสวยมากนะฮะมีโรงหนังด้วย มี cinema ด้วยเว้ย คนเราดูเพียบเลย อันนี้คืออะไร คลั่ง อ๋อ อันนี้ต้องปลดล็อกด้วยเงินหรือเปล่า ใช่ ต้องปลดล็อกด้วยเงินนะครับผม ส่วนอันนี้ก็เป็นลอตเตอรี่ เหมือนกับคล้ายๆของเฮเดนะฮะ เป็นลอตเตอรี่นั่นเอง หมุนลอตเตอรี่เพื่อคว้ารางวัลชั้นยอดนะ อันนี้คือสะพานข้ามไปไหนไม่รู้นะฮะ ดูทั่วเมืองให้หมดเลย อันนี้คืออะไรที่เก็บของ อ๋อ อ๋อ แต่พื้นที่เมืองเรามีแค่นี้หรือเปล่าวะ อ๋อ อันนี้ต้อง sell ต้องเก็บของ อ๋อ เครื่องตัดหญ้า แล้วก็เลื่อยไว้ทำอย่างนี้นี่เอง อ๋อ โอเค แล้วเมืองกูอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ โอเค อันนี้คืออะไรวะ มีของรางวัลจะให้เหรอ การสร้างบ้านเช่า ใส่ลงต้องใช้พลังใจมาก แต่บ้านก็คือที่อยู่ของหัวใจแล้วครับ กดไปเลย อ๋อ มันเหมือนกับเป็นการแท็กมือกันนะผม ก็ดี คล้ายๆมินเนี่ยนเลยเนาะ เพลงนี้ดีกีตาร์มาแรงแน่นอน เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ต้องทำไม้แปรรูปอีกอันนึง เอ๊ะเดี๋ยวก่อน ไม้แปรรูปอันนึง อันนี้คือถ่านอันนึง ถ่าน2ไม้1ถ่านใช่ไหมไม่ได้อ่านเลยโลหะ แล้วก็ไม้นะฮะส่วนนี้น่าจะเป็นไม้อัดรูปแผ่นไม้เอาชิบหายอ่านผิดอีก น็อตน็อตน็อตอันนี้น็อตอันนี้ไม่พลาดชัวร์ ที่เหลือเราเหลืออัพบ้าน3หลังนี้นะฮะเราสามารถซื้อหลังบ้านเพิ่มได้หรอวะ อ๋อสามารถซื้อสวนได้นะฮะ ซื้อสวนได้ เสียตังค์ไหมเนี่ยราคา1,500อันนี้โอ้90ชิบหายกูมี55อันนี้1,500อันนี้800อันนี้บวก10บวก8อ่ะบวก10เพื่อประชาชนเว้ยเพื่อประชาชนในเมืองเว้ย คล้ายๆกับไอ้นี่เลย ซิมตี้จัดไปครับ เราซื้อเพื่อประชาชนเราทำได้อยู่แล้ว นี่คืออะไรเนี่ย แท็กมืออีกแล้วครับผมได้มา100เดียวคุ้มไหมเนี่ยกูซื้อ1,500ได้มา100เดียว โอเคไม่เป็นไร ถือว่าเราทำให้ประชาชนนะฮะ ในเมืองเรานะฮะแล้วก็อันนี้คืออะไรเนี่ยมีพลเมือง1,750หรอไม่ใช่ดิ สร้างสวนอ๋อมันสร้างสวนเสร็จแล้วนี่ไงมันจะมีบอกอยู่นี่ ได้มา1,500โอ้ยคุ้ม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 บอกเลยคุ้ม ไม้เสร็จแล้ว ไงต่อ มืดแล้วครับผม ของเสร็จแล้วเว้ยไป let's go ของเสร็จแล้วอัพเลยขึ้นบ้านเลยเมื่อเราอัพหลังนี้นะครับอีกหลังหนึ่งที่มันไม่มีให้อัพมันก็จะให้ขึ้นมาอัพนะฮะ จนกว่าบ้านเราเนี่ยมันจะ max นะครับผมว่ามันน่าจะ max ครับเพราะมันมีขึ้นเวล3เวล4โอเค ได้มาอีกอันหนึ่งแล้ว อัพหลังนี้ได้ละอัพเลยจัดไป จัดไปชุดใหญ่ไฟดับโจ อันนี้รอก่อนอีก17วินะครับผม อันนี้ไม้หนึ่งอันเหรอ45อันนี้ของมีของขวัญให้เว้ย ขอแตะมืออีกแล้วใช่ไหมใช่กูบอกกูรู้มึงมีมุกเดียว ชิบหาย โอเค อ้าว เศร้าทำไมวะเมื่อกี้ทำไมต้องเศร้าด้วย มีพลังงานเหรอพลังงาน พอปะ อันนี้โรงไฟฟ้าเล็ก 2,500 อันนี้ 3,000 ความจุ70อันนี้ความจุ80เพชรเฟ่แต่ว่ามันมีมลพิษเนี่ยสิ นี่คือปัญหาก็คือต้องซื้ออันที่มันไม่มีมลพิษนะฮะ จริงๆถ้ามีมลพิษเนี่ยเราต้องแยกไอ้พวกมลพิษเนี่ยออกจากบ้านเรือนนะฮะไม่งั้นค่าไอเนี่ย แปะยิ้มตรงเนี้ยจาก 104% เนี่ยมันจะลดเหลือ มันจะลดลงทันทีนะฮะเพราะว่าคนเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ชอบ สิ่งที่เป็นสิ่งปฏิกูลนะแถวๆบ้านนะฮะ อันนี้น็อตต้องการน็อต1อันน็อตทำจากอะไรทำจากอันนี้2อันโอเค ต้องการน็อตโอเคจัดไป อัพต่ออัพต่อเรื่อยๆอัพเรื่อยๆเรื่อยๆไม่รีบไม่รีบอันนี้อัพอะไร ไม้อันหนึ่ง เวล up อีกแล้วครับผม เวล5แล้ว เวล5แล้วครับผมได้ไล่เล็กมาอันหนึ่งทำ สำนักงานบิซซี่อันหนึ่งแล้วก็รางวัลเป็นเงินนะฮะเงินก้อนมูลค่าคูณ5นะครับผมโอเคแล้วก็มีชาวลงชาวไร่มาด้วยนะ สร้างสิ่งต่อไปในเมืองคุณก็คือไร่เล็กนะฮะ นายกเทศมนตรีนะสำนักงานบิซซี่อ๋อ โอ้สำนักงานที่ใหญ่โตมาก นายกรัฐมนตรีผู้คล่องแคล่วได้มาคูณ820โอ้ยคุ้มคุ้มคุ้มเกมนี้บอกเลยเล่นแล้วคุ้มเล่นแล้วรวยครับผม มันก็ทำเงินจริงๆนะครับผม สร้างไซต์ก่อสร้างได้นะครับเหมือนแล้วก็เหมือนกับเราสร้างบ้านเพิ่มนะฮะ สร้างกันไปเลย จัดไปครับผมสร้างดีกว่าไม่ได้ละพอหมดแล้วหมดแล้ว ต้องสร้างโรงงานเพิ่มด้วยเหรอวะ อ๋อสร้างไร่เล็กไร่เล็กโอ้ชิบหายไร่แม่งพื้นที่ไม่พอแล้วเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ต้องให้มันอยู่โซนเดียวกัน มันไม่มีถนนอะรู้สึกว่ามันจะไม่ได้มั้ง มันต้องมีถนนใช่ไหม เดี๋ยวค่อยสร้างแล้วกันเอาแค่นี้ก่อนเต็มตามไปหมดแล้วเนี่ย อันนี้มาถึงก็น็อตเลยแค่ น็อตเหรอ เดี๋ยวสักครู่นึงนะฮะเรากำลังรออัพอยู่ ของเสร็จแล้วแม่งสั่งเหมือนสั่งพิซซ่า ชิบหายเฮ้ยอะไรวะเนี่ย แต่บิซี่เพื่อเก็บโทเค็นบิซี่ของพวกเขา เอาตัวที่มีดาวหนึ่งไปเลยแล้วกัน เลือกดาวหนึ่งไปเลยจัดไป สร้างไมตรีก่อนเลย สร้างไมตรีต้องใช้6อัน โอ้อันนี้ใช้กี่อันวะ4อัน โอเคในเมื่อมันต้องการเราก็จัดให้นะฮะเพื่อความสะดวกของประชาชนนะฮะ นี่เสร็จแล้ว อัพเลยอัพเลย ขึ้นบ้านใหม่ครับขึ้นบ้านใหม่เดี๋ยวเราจะทำบุญบ้านใหม่กันนะครับผม โอเค ได้ละ มันต้องการ4อันใช่ไหมอันนี้ต้องการ6อันก็ต้องเป็น8อันพอดีอันนี้3 8ได้2ละ8 2เหลืออีก6อันนี้3อันนี้2โอเค เรียบร้อยกำลังสร้างอยู่ ใจเย็นครับไม่ต้องรีบอุ้ยชิบหายมันได้พอดีเลยต้องกดสร้างใหม่อีกรอบหนึ่ง ไม่พอหรอกมันในนี่รีบ อยากได้ครับอยากได้ ได้บ้านมาแล้ว แปะยิ้มมันลดลงนะครับเนื่องจาก ประชากรเนี่ย มันในนี่ป่าวะ ไม่มีอะไรมั้งช่างมันช่างมัน อันนี้3ละยังไม่ได้สักอันเลยมั้งเนี่ย3 4 1ไม้มันต้องการไม้1อันค่อยผลิตวันหลังแล้วกันวันนี้กูขอตรงนี้ก่อนแม่งเหนื่อยเหนื่อยมาก ยาวอะไรกันเยอะแยะเนี่ย เรียบร้อยอันนึง ได้หัวใจแล้วครับผมได้มา1อันถ้า10อันมันจะได้โทเค็นมาวะมันคืออะไรวะ ทีนี้คนโหเดินทั่วเมืองกูเลยชิบหาย <laughs> โอเค6อัน2อัน3อัน5อันโอเค โอเค สี่ละสี่ละสี่ละ เดินทั่วบ้านกูเลยนะชิบหาย นี่หมู่บ้านเราใช่ไหม ไม้เสร็จไม้เสร็จไม้เสร็จแล้วโอเค จัดไปชุดใจไฟดับโจ้ เรียบร้อยได้หัวใจ2อันละคือ มึงก็ขอเรื่อยๆเนาะกูไม่ทำให้มึงละกูเอาบ้านกูดีกว่าชิบหาย <laughs> กูต้องการบ้านกูก่อน เอาเข้าไปเลยเอาเข้าไปเลย เราต้องการบ้านนะบ้านเราต้องสมบูรณ์ก่อนนะ อันนี้เมล็ดเอาไว้วันหลังแล้วกันชิบหาย มีแต่น็อตโอ้โหน็อตต้องใช้อะไรบ้างวะเนี่ยใช้นี่2เลยวะ กูผลิตก็ได้วะ กูสาจะร้อยมันเป็นวินาทีสุดท้ายเพราะว่ามันผลิตนาน ตอนนี้เราของผลิตอยู่นะฮะ ค่อนข้างจะนานนะฮะ ประมาณ2นาทีกว่านั่นเองนะครับ ก็มี quest มาให้ทำเรื่อยๆนะฮะสำหรับเกมนี้ก็ ไม่มีอะไรหรอกก็ นี่แหละเดี๋ยวไปดูเมืองก่อนดีกว่ามีเมืองปีเตอร์ด้วยเวล8ขึ้นเครื่องบินไปแม่งเลยนะฮะ ดูจากหน้าปกเกมนี่ค่อนข้างสวยนะเมืองอย่างนี้คิดว่าสร้างได้ไม่ยากนะครับผมสำหรับคนที่แบบจริงใจรักการสร้างเมืองนะก็สามารถสร้างได้เรื่อยๆนะ แต่ถามว่าใช้เน็ตไหมอันนี้ผมยังไม่รู้เหมือนกันใช้ เมื่อกี้คือรูป Wi-Fi กูรู้เลยใช้แน่นอนกูมั่นใจ 100% เดี๋ยวนี้ค่ายเกมเราพอใช้เน็ตอย่างเดียวนะครับตอนนี้เพื่อป้องกันการแบนนะหรือว่าลง APK ถึงจะแฮกหรือไม่แฮกเขาก็ป้องกันไว้นะครับผม สำหรับคนที่ไม่มีเล่นก็ต้องรอไปก่อนนะเครื่องอาจจะไม่รองรับหรือเก่าเกินไปนะครับผม นี่คือเมืองต้นแบบนะฮะเมืองในฝันนะที่เราจะต้องทำนะฮะโอเค กลับบ้านดีกว่าเสียเวลา กลับบ้านเราดีกว่าไปดูของดีกว่า ของเสร็จแล้ว ไงต่อ อัพเลย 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 ว่างพอดี อัพจัด อัพจัด อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ เอา เมื่อกี้อะไรวะเนี่ย สร้างสิ่งต่อไปในเมืองของคุณ ไล่เล็ก สรุปกูต้องสร้างใช่ไหมไล่เล็ก อันนี้คืออะไร แล้วอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร โอเค น็อตนี่8นาที โอ้โห เจ็บใจมากครับ น็อตต้อง8นาที แล้วเราจะทำอะไรรอ วิจารณ์เกมรอดีกว่าครับผม สำหรับเกมนี้นะครับ อย่างที่บอกกันคือให้10เต็ม10นะครับ เนื่องจาก ภายในเกมเนี่ย ค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับ แล้วก็ ไม่มีบั๊กนะ ที่ผมเล่นมาผมรู้สึกไม่เห็นบั๊กเลยนะฮะ ก็นะครับ แต่ที่รู้คือ มันมีไอเนี่ยไอตัวเนี้ยที่แม่งเหมือนมินเนี่ยนเนี่ยแม่งมาเดิน หาหัวใจรอบบ้านกูเลย ชิบหายแม่งเดินอยู่นั่นแหละ 3-4 ตัวเนี่ย ถ้าเกิดว่ากูไม่ให้มันก็เดินขออยู่เรื่อยๆนั่นเนี่ย เฮ้ยมันเดินเต็มถนนเลยจริงๆว่ะ ตรงนี้ไม่พอแม่งเสือกมีตรงนู้นอีก ชิบหาย โอ้โหมึงมีไปนู่นเลยเนาะ เมืองค่อนข้างใหญ่นะฮะ เกมนี้แฟนซีสุดๆครับผม สำหรับคนที่อยากเล่นนี่จัดเลยครับเต็มที่ เป็นเกมที่ค่อนข้างแฟนซีมาก นะครับ โอเค เดี๋ยวรออันนี้กัน อีก20วิ 20วิ 20วิ โอเค นับทั้งนั้น เฮ้ย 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 ไม้สอง ไม้สองว่ะ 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 เดี๋ยวรอนี้เสร็จเดี๋ยวทำไม้สองเลย เสร็จแล้ว เฮ้ย กดผิด กดผิด เกือบแล้วไงมึง ไม้สอง ไม้สอง มา ไม้สองเลย ไม้นี่45วินะ ค่อนข้างเร็วนะ อันนี้เป็นการสร้างไมตรีนะฮะ มี มิเตอร์บอกไมตรีนะครับผม โอเค โอเค วันนี้ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ถือว่าเรามารีวิวเกมนะครับ เกมใหม่จากทางค่าย GAMELOFT โดยเฉพาะเลยนะครับผมก็ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ในการทำคลิปต่อไปนะครับผมก็ นะอย่าลืมกระทืบไลค์นะฮะ <laughs> อย่าลืมกระทืบไลค์นะฮะ กระทืบไลค์แบบกระทืบแรงๆเลยครับ เสร็จแล้ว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 อะไรเสร็จวะไม้เสร็จโอเค เสร็จทันทีทันใดอัปเกรดบ้านเลยอันนี้ใช้อะไร โอเค อีกสัก2-3 เดือนเนาะเราจะมาเล่นกันใหม่เราจะมาอัปเดตเมืองกันใหม่ว่าเมืองนี้เป็นยังไงกันบ้างถ้าผมเล่นนะครับ <laughs> โอเค วันนี้ก็ต้องขอลากันเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆนะฮะที่ยังไม่เห็นเกมใหม่ของทาง GameLoft นะครับ ให้เพื่อนๆให้เห็นกันนะเผื่อเพื่อนเนี่ยอาจจะชอบเกมแนวแบบนี้นะครับผม ถึงแชร์ถึงเพื่อนที่ยังไม่ดูแล้วก็แชร์ให้ตัวเองดูด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับ วันนี้ก็ต้องลากันไปแล้วนะฮะ แล้วพบกันกับเกมใหม่ ในช่อง MAXGAMING เร็วๆนี้นะครับผม ทุกเกม เราเตรียมพร้อมมาให้คุณหมดแล้ว สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ